ปฏิกิริยาแห่งธัมโมชปัญญา ขอย้อนกล่าวถึงจริยาบทแห่งพระอานนท์พระอนุชาร่วมพระทัยสมัยเมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ตอนสายวันหนึ่งพระอาทิตย์โคจรขึ้นเกือบจะถึงกึ่งฟ้าทางด้านตะวันออกแล้ว แต่ลมเช้าก็ยังพัดมาเบาๆ ความสดชื่นแผ่ปกคลุมอยู่ทั่วพระเชตวันมหาวิหาร ความร่มรื่นแห่งอารามผสมด้วยความสงบระงับภายในแห่งสมณะผู้อาศัยอยู่ ทำให้อนาถบิณฑิการามปรากฏประหนึ่งโลกทิพย์ซึ่งมีแต่ความสงบเย็น เสียงภิกษุใหม่สาธยายพระพุทธพจน์ดังอยู่เป็นระยะระยะ นอกจากนี้ ยังมีบางท่านเดินจงกรมพิจารณาหัวข้อกรรมฐานที่อาจารย์บอกให้ เพื่อทำลายอาสวะซึ่งหมักดองอยู่ในจิตใจเป็นกิเลสลานุสัยอันติดตามมาเป็นเวลาช้านาน บางรูปซักและย้อมจีวร บางท่านกวาดลานพระวิหารและเตรียมอาคันตุกะภัณฑ์ต่างชนิดเพื่อภิกษุต่างถิ่น ผู้จะเดินทางมาเฝ้าพระศาสดา ทั้งหมดนี้เป็นไปโดยอาการสงบ เป็นเครื่องนำมาซึ่งศรัทธาเลื่อมใสแก่ผู้ทัศนายิ่งนัก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นอนันตชินได้เสด็จผ่านมา ภิกษุผู้นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นยืนถวายความเคารพ ผู้เดินอยู่ก็หยุดเดิน ภิกษุผู้กำลังทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งก็หยุดงานไว้ชั่วคราว เพื่อแสดงอาการคารวะ และมองดูพระศาสดาด้วยสายตาอันแสดงถึงความเลื่อมใสลึกซึ้ง พระจอมมุนีทรงทักทายภิกษุบางรูป และทรงแนะนำข้อธรรมบางประการแล้วเสด็จเลยไป เมื่อถึงกุฏิหลังหนึ่ง พระพุทธองค์ประทับยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วผินพระพักตร์มาถามภิกษุผู้ตามเสด็จว่า อานนท์ ภิกษุรูปใดอาศัยอยู่ในกุฏิหลังนี้ ภิกษุชื่อติสสะพระเจ้าข้า พระอานนท์ทูลตอบ เธออยู่หรือ น่าจะอยู่พระเจ้าข้า พระศาสดาเสด็จเข้าไปภายในกุฏิ ภาพที่ปรากฏณเบื้องพระพักตร์ทำให้พระองค์สังเวชสุดประมาณ ภิกษุรูปหนึ่งอยู่ในมัชฌิมวัย นอนนิ่งอยู่บนเตียงน้อย ร่างกายของท่านปลุพรุนไปด้วยรอยแผล มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มทั่วกาย เตียงและผ้าของภิกษุรูปนั้น แปดเปื้อนไปด้วยปุโพโลหิตส่งกลิ่นคาวคลุ้ง ท่านนอนจมอยู่ในกองเลือดและหนอง ซึ่งแห้งกรังไปแล้วก็มี ที่กำลังไหลเยิ้มอยู่ก็มี เมื่อได้ยินเสียงภิกษุรูปนั้นก็ลืมตาขึ้น ภาพพระศาสดาซึ่งยืนประทับอยู่ณริมเตียงนั้น ทำให้ท่านมีอาการตะลึง จะยกมือขึ้นถวายความเคารพแต่ก็ยกไม่ขึ้น เลี้ยวไปอีกด้านหนึ่งของเตียง ท่านได้เห็นพระพุทธอนุชายืนสงบนิ่งอยู่ อาการเศร้าฉายออกมาทางดวงหน้าและแววตาของพระอานนท์ผู้ประเสริฐ และแล้วเมื่อเหลียวมาสบพระเนตรซึ่งสาดแววแห่งพระมหากรุณาออกมาของพระศาสดาอีกครั้งหนึ่ง คานั้นความตื้นตันใจได้ท่วมท้นหทัยของพระพุทธสาวก จนเอ่อล้นออกมาทางดวงตาทั้งสอง แล้วค่อยๆไหลซึมลงอาบแก้มซึ่งแห้งและตอบเพราะอานุภาพแห่งโรคนั้น ดูก่อนติสสะ พระศาสดาตรัส เธอได้รับทุกขเวทนามากหรือ มากเหลือเกินพระเจ้าข้า เหมือนนอนอยู่ท่ามกลางหนาม เสียงซึ่งแหบเครือผ่านลำคอของพระติสสะออกมาโดยยาก เธอไม่มีเพื่อนพรหมจารีหรือสหธรรมิกะคอยปฏิบัติช่วยเหลืออยู่บ้างเลยหรือ เคยมีพระเจ้าค่ะ แต่เวลานี้เขาทอดทิ้งข้าพระองค์ไปหมดแล้ว ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เขาเบื่อพระเจ้าค่ะ เพราะข้าพระองค์ป่วยมานานและรักษาไม่หาย เขาเลยพากันทอดทิ้งข้าพระองค์ไป อาการเริ่มแรกเป็นอย่างไรนะติสสะ แรกทีเดียวเป็นต่อมเล็กๆ ประมาณเท่าเมล็ดผักกาด ผุดขึ้นทั่วกายพระเจ้าค่ะ แล้วค่อยๆโตขึ้นตามลำดับลำดับ เท่าเมล็ดถั่วเขียว เท่ามะตูม และแล้วก็แตก น้ำเหลืองไหล สรีระทั้งสิ้นก็เป็นรูน้อยรูใหญ่ สบงและจีวรเปรอะไปด้วยเลือดและหนอง อย่างนี้แหละพระเจ้าค่ะ ทูลได้เท่านี้ พระติสสะก็มีอาการหอบเล็กน้อยอ่อนเพลีย ไม่สามารถทูลต่อไปได้อีก พระศาสดาและพระอานนท์เสด็จออกจากกุฏินั้นไปสู่โรงไฟ พระศาสดาทรงล้างหม้อน้ำด้วยพระองค์เอง พระอานนท์ติดไฟ เสร็จแล้ววางหม้อน้ำไว้บนเตา ทรงรอคอยจนน้ำเดือด แล้วเสด็จไปหามเตียงภิกษุไข้ พระองค์จับด้านหนึ่ง และพระอานนท์จับอีกด้านหนึ่ง หามมาสู่เรือนไฟ ภิกษุหลายรูปเดินมาเห็นพระศาสดาทรงกระทำเช่นนั้น ก็ช่วยเหลือคนละไม้คนละมือ ทรงให้เปลื้องผ้าของพระติสสะออกแล้วซักให้สะอาด อาบน้ำให้พระติสสะด้วยน้ำอุ่น ทรงชำระเรือนกายอันปลุพรุนด้วยพระองค์เอง พระอานนท์คอยช่วยเหลืออยู่อย่างใกล้ชิด เมื่อร่างกายนั้นสะอาดพอสมควรแล้ว และผ้าที่ซักไว้ก็พอนุ่งห่มได้เรียบร้อย ครั้นพระพุทธองค์ทรงเห็นสังขารของพระติสสะค่อยกระปี้กระเป๋าขึ้นพอสมควรแล้ว จึงประทานพระโอวาทว่า ติสสะ ร่างกายนี้ไม่นานนักดอก คงจักต้องนอนทับถมแผ่นดิน ร่างกายนี้เมื่อปราศจากวิญญาณครองแล้ว ก็ถูกทอดทิ้งเหมือนท่อนไม้ที่ไร้ค่าอันเขาทิ้งเสียแล้วอย่างไม่ใยดี จงดูกายอันเปื่อยเน่านี้เถิด มันอาดูรไม่สะอาด มีสิ่งสกปรกไหลเข้าออกอยู่เสมอ ถึงกระนั้นก็ตาม มันยังเป็นที่พอใจปรารถนายิ่งนักของคนผู้ไม่รู้ความจริงข้อนี้ เมื่อพระศาสดาแสดงธรรมจบลง พระติสสะได้สำเร็จพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา แต่เนื่องจากอาการป่วยหนักมาก ท่านไม่สามารถทนต่อไปได้อีก จึงนิพพานด้วยอนุปาทิเศษนิพพาน พระศาสดาทรงให้กระทำชาปนกิจ แล้วให้ก่อเจดีย์ขึ้นเพื่อบรรจุพระธาตุแห่งพระติสสะนั้น ข้อนี้พระพุทธองค์ตรัสว่า ความที่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้น ช่างเป็นความจริงเสียนี่กระไร บรรดาโรคทั้งหลายนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ก็เป็นความจริงที่ไม่สามารถจะคัดค้านได้เลย สัตว์ทั้งหลายอาจจะว่างเว้นจากโรคอื่นๆ1 ปีบ้าง 2 ปีบ้าง 5 ปีบ้าง 10 ปีบ้างก็พอมี แต่ใครเล่าจะว่างเว้นจากโรคคือความหิวแม้เพียงวันเดียว โรคคือความหิวนี้จึงต้องการบำบัดอยู่ตลอดเวลาตลอดอายุ การที่มนุษย์ต้องวิ่งเต้นชนิดกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเปลวนั้น ส่วนใหญ่ก็เพื่อนำปัจจัยซึ่งสามารถบำบัดความหิวได้นี้เอง มาปลนเปลือร่างกายอันพร่องอยู่เสมอ นอกจากโรคประจำคือโรคหิวแล้ว ยังมีโรคอื่นๆอีกมากหลาย คอยบีบคั้นเสียดแทงให้มนุษย์ต้องกระวนกระวายปวดร้าวทั้งทางกายและทางใจ และจะมีเวลาใดเล่า ที่มนุษย์จะต้องการเพื่อนผู้เห็นใจเสมอเหมือนเวลาป่วยหรืออาพาธหนัก ในทำนองเดียวกันนี้ จะมีมิตรใดเล่าจะเบื่อหน่ายและรำคาญเพื่อนในยามทุกข์เสมอด้วยมิตรเทียม ความพอใจช่วยเหลือกันตามฐานะและโอกาส น่าจะเป็นหน้าที่ของมนุษย์ผู้ได้รับการศึกษามาดีแล้ว นอกเสียจากเขาผู้นั้นจะเป็นมนุษย์แต่เพียงกาย และได้รับการศึกษามาเพียงครึ่งครึ่งกลางๆเท่านั้น อีกครั้งหนึ่ง พระพุทธองค์มีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะ เสด็จไปตามเสนาสนะต่างๆ ทอดพระเนตรเห็นภิกษุอาพาธหนักรูปหนึ่ง นอนจมกองอุจจาระและปัสสาวะของตนอยู่ ภิกษุรูปนั้นป่วยเป็นโรคท้องร่วงไม่มีใครพยาบาลเลย ทั้งนี้เพราะเมื่อข่าวท่านปกติดีอยู่ ท่านไม่เคยอุปการะใคร พระพุทธองค์อันพระมหากรุณาเตือนแล้ว ได้ให้พระอานนท์ไปนำน้ำมา พระองค์ลาดลดลง พระอานนท์ขัดสี พระองค์ทรงยกศีรษะ พระอานนท์ยกเท้า แล้ววางไว้บนเตียงนอน ให้ฉันคิลานะเภสัชเท่าที่พอจะหาได้ เย็นวันนั้นเองก็ทรงให้ประชุมสงฆ์ ปรารภข้อที่ภิกษุอาพาธไม่มีผู้พยาบาลได้รับความลำบาก แล้วตรัสพระพุทธพจน์อันจับใจว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอบัดนี้ไม่มีบิดามารดาแล้ว ถ้าพวกเธอไม่รักษาพยาบาลกันเอง ใครเล่าจะพยาบาล ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดมีความประสงค์จะปฏิบัติบำรุงเรา ขอให้ผู้นั้นปฏิบัติบำรุงภิกษุอาพาธเถิด เท่ากับได้ปฏิบัติบำรุงเรา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุอาพาธลง ภิกษุผู้เป็นศิษย์พึงรักษาพยาบาลจนกว่าเธอจะหาย ถ้าศิษย์อาพาธลง อุปัชฌายะอาจารย์พึงทำเช่นเดียวกัน ภิกษุรูปใดไม่ทำ ภิกษุนั้นย่อมเป็นอาบัติ คือฝ่าฝืนระเบียบของเรา ถ้าอุปัชฌายะอาจารย์ไม่มี ให้ภิกษุผู้ร่วมอุปัชฌายะเดียวกันปฏิบัติ ถ้าไม่ทำย่อมเป็นอาบัติ อันหนึ่ง ถ้าภิกษุร่วมอุปัชฌายะอาจารย์เดียวกันไม่มี ให้เป็นหน้าที่ของสงฆ์ที่จะพึงรักษาพยาบาลเธอจนกว่าจะหาย อย่าได้ทอดทิ้งเธอไว้เดียวดาย ความสำนึกในพระพุทธวจนะนี้เอง เป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลาย แม้จะมาจากวรรณะต่างกัน ตระกูลต่างกัน แต่เมื่อมาสู่ธรรมวินัยนี้แล้ว ก็มีความรู้สึกต่อกันฉันพี่น้อง ซึ่งมีพระบรมศาสดาเป็นบิดา มีธรรมวินัยเป็นมารดา มองกันด้วยสายตาที่แสดงไมตรีจิต มีพลาดอนภาพแผ่ปกคลุมอยู่ทั่วร่มเงาแห่งกาสาวพัส นอกจากจะมีต่อเพื่อนพรหมจารีแล้ว พลาดอนภาพซึ่งเอิบอาบอยู่ในจิตใจของภิกษุทั้งหลาย ยังได้แผ่ไปถึงสามัญชนทั่วไปและเดรัจฉานอีกด้วย สมณะเป็นเพศสูง และมีน้ำใจน่ารักน่าเคารพยิ่งนัก ท่านพร้อมที่จะเข้าใจผู้อื่น แต่ดูเหมือนสามัญชนไม่ค่อยจะเข้าใจท่านเลย ความเผื่อแผ่และเมตตากรุณาซึ่งได้สั่งสมอบรมมานั้นอยู่ตัว แม้บางท่านจะประพฤติพรหมจรรย์อยู่ไม่ได้ตลอดชีวิต จำเป็นต้องสึกออกมาดำรงชีพเยี่ยงคฤหัสถ์ทั้งหลาย ความเผื่อแผ่และเมตตากรุณาหวั่นใจต่อความทุกข์ยากของผู้อื่นก็หาได้คลายลงไม่ มีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ทั้งโลกเป็นญาติของตน จึงคอยหาโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้อื่นตามฐานะและจังหวะที่มาถึงเข้า จนบางครั้งทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด คิดไปในทางร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีใจแคบ มองเห็นการทำความดีของผู้อื่น ด้วยสายตาที่ไม่ไว้วางใจ คิดว่าเขาคงจะมีเจตนาไม่บริสุทธิ์อยู่เบื้องหลัง คนที่ทำความดีโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน จะไม่มีอยู่ในโลกบ้างเชียวหรือ กะไรเล่า เราจะใจแคบจนไม่พยายามมองเจตนาดีของผู้อื่นบ้างเลย อีกครั้งหนึ่ง พระภักขุณะอาพาธหนัก พระอานนท์ได้ทราบจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเพื่อไปเยี่ยมไข้ พระองค์เสด็จไปเยี่ยม ตรัสถามถึงอาการป่วย พระภักขุณะทูลว่าอาการป่วยหนักมาก มีทุกขเวทนากล้าแข็ง ลมเสียดแทงศีรษะเหมือนถูกเฉือนด้วยมีดโกนอันคมกริบ ปวดท้องเหมือนบุรุษฆ่าโคเอามีดชำแหละโคที่คมมาชำแหละท้อง เจ็บปวดเร่าร้อนทั่วกายเหมือนถูกย่างบนหลุมถ่านเพลิง พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงธรรมพรรณนาความทุกข์แห่งสังขาร อันมีผลสืบเนื่องมาจากกิเลสและกรรมของตน จนพระภักขุณะได้สำเร็จเป็นโสดาบัน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า รูปคือก้อนทุกข์ก้อนหนึ่ง ซึ่งประกอบขึ้นจากธาตุทั้งสี่กล่าวคือ ดิน น้ำ ลม และไฟ เป็นไปโดยจักรสี่คือ ยืน เดิน นั่ง นอน อันรวมเรียกว่าอิริยาบถ มีทวารเก้าคือ ตาสอง หูสอง จมูกสอง ปากหนึ่ง ทวารหนักหนึ่ง ทวารเบาหนึ่ง อันเป็นที่หลั่งไหลออกแห่งตัวปลวกคือ สิ่งโสโครกต่างๆ ขี้ตาไหลออกจากตา ขี้หูไหลออกจากช่องหู ทั่วสารพางกายมีรูเล็กๆ เป็นที่หลั่งไหลออกแห่งสิ่งสกปรกอันหมักหมมอยู่ภายใน พระศาสดาจึงเปรียบรูปกายนี้เหมือนจอมปลวกบ้าง เหมือนหม้อดินบ้าง เวทนาคือความเสวยอารมณ์ เป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เฉยๆบ้าง สัญญาคือความทรงจำได้หมายรู้ ซึ่งรูป เสียง กลิ่น รส และโผฏฐัพพารมณ์ คือสิ่งซึ่งถูกต้องได้ด้วยกาย สังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง เป็นกลางกลางบ้าง วิญญาณคือการรับรู้อารมณ์อันผ่านมาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่าขันธ์ห้า ล้วนมีสภาพเป็นทุกข์ เพราะทนอยู่ไม่ได้ ไม่เที่ยง เพราะปรวนแปรอยู่เสมอ เป็นอนัตตา เพราะฝืนไม่ได้ ไม่เป็นไปตามปรารถนาว่า จงเป็นอย่างนี้เถิด อย่าเป็นอย่างนั้นเลย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ พระผู้มีพระภาครวมเรียกว่า อนิจจสัญญา และอนัตตาสัญญา เพื่อให้สัญญาทั้งสองประการได้รับอุปถัมภ์ พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาอสุภสัญญา คือความไม่งามแห่งกายนี้ โดยอาการว่า กายนี้ตั้งแต่ปลายผมลงไป ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมา เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ กล่าวคือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ น้ำมันข้น น้ำมันเหลว น้ำตา น้ำลาย น้ำไขข้อ น้ำมูด อาการหรือสิ่งดังกล่าวมานี้ ย่อมให้ทุกข์ให้โทษเมื่อมีอาการเปลี่ยนแปลงเป็นบ่อเกิดแห่งโรคนานาชนิดเช่นโรคตาโรคหูโรคในจมูกโรคลำไส้โรคไตโรคม้ามโรคตับโรคเกี่ยวกับอุจจาระและปัสสาวะ การพิจารณาเห็นโทษแห่งสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นรังของโรคนั่นแหละเรียกว่าอาทีนวสัญญา ร่างกายนี้เป็นที่นำมาคือเป็นสื่อแห่งความตรึกในเรื่องกามบ้าง เรื่องพยาบาทเรื่องเบียดเบียนบ้าง วิตกบ้างทั้งสามนี้เมื่อจะตั้งลงก็ตั้งลงในกายนี้การกำหนดใจประหารกามวิตกพยาบาทวิตกและวิหิงสาวิตกเรียกว่าปหานสัญญา เมื่อประหารได้แล้วความกำหนัดพอใจในสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดพอใจก็คลายลง พอใจในการที่จะสำลอกราคะเสียเรียกว่าวิราคะสัญญา การดับกิเลสทั้งมวลให้ประสบความสงบเยือกเย็นได้เรียกว่านิโรธ ความพอใจกำหนดในนิโรธนั้นเรียกว่านิโรธสัญญา ความรู้สึกว่าโลกนี้เป็นที่ตั้งที่เกิดแห่งความวุ่นวายนานาประการ หาความสงบสุขได้โดยยากไม่เพียงแต่ในโลกนี้เท่านั้น แม้โลกทั้งปวงก็ตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกัน ร้อนระอุอยู่ด้วยเพลิงภายในคือกิเลส แล้วไม่ปรารถนาโลกไหนๆเรียกว่า สัพพโลเกอนะพิรตสัญญา การกำหนดใจไม่ปรารถนาสังขารทั้งปวง ไม่ว่ามีใจครองหรือไม่มีใจครอง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางสิ่งซึ่งที่เคยยึดถือไว้ ย่อมประสบความเบากายเบาใจเหมือนคนปลงภาระหนักลงเสีย การกำหนดใจดังนี้เรียก สัพพสังขาเลสุ อนิจจสัญญาหรืออนิจจสัญญา การกำหนดลมหายใจเข้าออกมีสติตั้งไว้ที่ลมหายใจ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาว เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าสั้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการบรรเทากามราคะและความหลงไหลเรียกว่าอานาปานสติ นอกจากบรรพชิตแล้ว ยังมีคฤหัสถ์อีกมากมายซึ่งพระอานนท์ได้ช่วยเหลือในยามเจ็บป่วย เป็นต้นว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และคฤหบดีนามว่าสิริวัตตะ ชาวเมืองราชคฤห์ และคฤหบดีนามว่ามานะทินนะชาวเมืองราชคฤห์เช่นเดียวกันแน่นอนทีเดียว การอุปการะช่วยเหลือผู้อื่นคราวอาพาธนั้น ย่อมเป็นสิ่งประทับใจอยู่ตลอดกาลทั้งแก่ผู้รับและแก่ผู้ให้โรคภัยไข้เจ็บเป็นศัตรูของชีวิต การช่วยกำจัดโรคภัยไข้เจ็บเท่ากับช่วยกำจัดศัตรูของชีวิต ทำนองเดียวกับกิเลสเป็นศัตรูของจิตใจ การช่วยกำจัดกิเลสจึงเท่ากับช่วยกำจัดศัตรูของชีวิตและจิตใจ พระบรมศาสดาและพระพุทธอนุชาอานนท์นั้น เป็นกัลยาณมิตรแห่งมวลชนเป็นที่พึ่งได้ทั้งทางกายและทางใจ จะหากัลยาณมิตรใดเล่าเสมอเหมือนหรือยิ่งกว่าท่านผู้ทรงคุณอันประเสริฐนี้